เรามาลงเรซินกันครับผม เนี่ยครับพู่กัน แตะเรซินขึ้นมาเลย เราค่อยๆทาไปครับนี่ครับ ทาไป ใจเย็นๆครับค่อยๆทาไปเรื่อยๆครับผม ทาตรงบ่านี่ ทาหัวห่วง ครับ ทาให้คุมเลย มีซอกมีหลืบตรงไหนทาให้คุม ครับผม ทาเป็นโซนๆไปครับผม เห็นรูอะไรแล้วก็แย่เข้าไป รู รูหัวห่วง ครับผม พู่กันจะดีอย่างคือมันจะเฉลี่ยเฉลี่ยครับ ลากไปเลย ตามซอกตามรู ฝั่งโน้นแล้วฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งโน้นมั่งนะครับ ผมคิดว่าเยอะพอสมควรแล้วแล้วก็เอาไปอบครับ เอาไปอบให้มันแห้งให้มันเซ็ตตัวนั่นแหละครับผม ให้แต้มไปเรื่อยๆครับผม แต้มเรื่อยๆ ดูความเรียบร้อย ว่าครบถูกต้องไหมเจอตรงไหนที่มันยังไม่โดนก็ ทาครับ นะครับ พอเรา ทาคิดว่าครบถ้วนในโซนที่เราต้องการแล้วเราก็เอาไปอบเรซินครับ อบไว้ นี่ครับพอเราทาจนครบแล้วเราก็มานี่ครับ เข้าตู้อบเลย นี่ครับอบไว้ สักนาที2นาทีก่อนแล้วก็เราก็มาเช็คความเรียบร้อยแล้วก็ทาต่อที่ยังไม่ได้ทาครับ นะครับอุปกรณ์ครับ2นาที นะครับ อบครบประมาณ 2-3 นาทีที่เราต้องการแล้วก็นะครับ มันจะแข็งแห้ง เดี๋ยวเราก็ไปตากแดดอีกสัก แป๊บหนึ่งครับผม นะครับผม นะครับเนี่ยที่เราเนี่ยใช้เห็นไหมเนี่ยมันจะไม่หล่นเลยเนี่ย ถือลงงานง่ายๆเลยลงเรซินง่ายๆเลยพลิกไปพลิกมาได้ไม่มีหลุดถ้าเราไม่ไปหลงบีบมันนะเห็นไหม แล้วก็ตรงหน้ามันก็จะไม่เลอะเลย เราใช้พู่กันอ่ะ ตรงกระจกพระหน้าหลังจะไม่เลอะไม่เป็นรอยอะไรเลย ถ้าเรามือไปจับ ตรงพระนะ จับเนี่ย บนล่างเนี่ยพลิกไปพลิกมาแล้วก็เลอะครับมือเราเนี่ยไปโดนเรซินมาโดนหน้ากระจก เป็นคราบเป็นอะไรก็มาขัดมาอะไรเสียเวลาอีกครับผม บางคนก็เคยมีก็เอาเทปมาติดก็มี เป็นคราบกาวคราบอะไรอีกก็ต้องมาขัดมาทำความสะอาดอีกอย่างเงี้ยใสปิ้ง ปิ้ง ไม่มีรอยเรซินมาเปื้อนมาอะไรเลย เราหนีบอย่างเงี้ยนะครับผม พอเสร็จแล้วเราก็ไปตากแดดเลยครับผม มือเราแห้งสะอาดแล้วก็ไม่เป็นไรเราจับพระเราได้ นะครับ งานเราก็จะเนียนใส เราไปตากแดดครับเสร็จแล้วล่ะโอเคครับ